คุณบูนค่ะมาอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วเหรอ
คราวนี้จากคุณจรุตค่ะ หนูเรียงไว้เลยนะคะ
คราวนี้ขอดูอีกฉันพูดตรงดูอีกรอบหนึ่งต้องเบิ้ลโอ้ยเลิศค่ะ
เอาอีกเหรอ อยากดูอีกชอบจังเลย ตายแล้วยายบูนนี่หล่อนจะยึดอาชีพขายดอกไม้แล้วเหรอเนี่ย
ได้ ฮะ
ตูมเจ้านี่เธอมาได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยก็ตามลมมานะสิยะลมเนี่ยนะมันไปกระซิบบอกเราสองคนว่าหล่อนเนี่ยกำลังมีเรื่องกลุ้มใจ เป็นไงยะสำนวนฉันเลิศไหม
ฟังแล้วปรารถนาจะอาเจียน <laughs> เออนี่บูนแล้วทำไมเหรอเธอบอกฉันว่าเธอไม่สบายใจแล้วทำไมดอกไม้เต็มบ้านช่องไปหมดอ่ะนี่ฉันนึกว่างานเปิดบริษัทอะไรซะอีกอ่ะ
ช็อกโกแลตกับคุณบูน คราวนี้จากคุณวิชัยค่ะ
โอ้โห
อ๋อ นี่แสดงว่าต้องใช่ช็อกโกแลตกับดอกไม้จากร้านที่เธอเป็นเจ้าของแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
ของกำนันจากเสียใช้อีกแล้วสิ
แล้วก็นายสรุปด้วย
ว้าวอิจฉาตาแหกนี่ทำไมไม่มีพวกป่าป่าเนี่ยเอาของพวกนี้มาปรนเปรอฉันบ้างฮะนางเจ้า
อย่างเธอนะไม่ต้องเยอะขนาดนี้หรอกแค่กุหลาบดอกเดียวหล่อนก็โอเคแล้วใช่ไหม
นี่หล่อนดูถูกเพื่อนนะยะอย่างฉันเนี่ยนะไม่กระจอกนะยะ
นี่เลิกทะเลาะกันได้ละหมู่นี้ฉันยิ่งเบื่อเสียงทะเลาะกันอยู่
เป็นเอามากเลยนะอ่ะเอางี้ดีกว่านะมีเรื่องไม่สบายใจหนักหนาสาหัสสากันขนาดไหนนะบอกเราสองคนเผื่อว่านางฟ้าแสนสวยอย่างเราสองคนเนี่ยจะช่วยกันปัดเป่าไงฮะ
ฉันลาออกจากงานแล้ว
ดีมันต้องอย่างนี้ในที่สุดหล่อนก็รู้จักเข้มแข็งเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
โอ้โห นี่ตั้งแต่คบกันมานะจ๊ะเพิ่งได้ดังใจก็คราวนี้แหละยายบูน
ดีเดินอะไรกันคุณแม่โกรธฉันจะแย่อยู่ละ และไอ้ตาบ้าสองคนนั้นนะยังตามล้างตามผลาญตามมาที่นี่อยู่ที่นี่ทั้งวันเลยอ่ะฉันเบื่อจะแย่อยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงดี
โธ่ยายบูน เบื่อก็หนีซะสิไม่เห็นจะยากเลย
หนีเหรอ แล้วจะให้ฉันหนีไปไหนอ่ะ
ไปเมืองนอก
บุญอยากไปหาในทีแล้วก็เที่ยวที่นู่นสักพักแล้วค่อยกลับมาค่ะ
ไม่ได้หรอกลูกลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงยิงเรือนะลูกจะเดินทางไปต่างประเทศได้ยังไงคนเดียวอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้หรอกลูก
คุณแม่คะสมัยนี้แล้วนะคะเขาเดินทางกันเป็นว่าเล่นเลยไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วค่ะแล้วกรุงเทพลอนดอนก็ไม่กี่ชั่วโมงเองขอบุญไปนะคะ
ก็จริงของลูกนะ เออเพราะว่าถ้าจะไปนี่ให้วิชัยก็ไปเป็นเพื่อนดีไหม
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไม
ไม่ได้น่าเกลียดนี่แม่ว่าถ้าลูกอยากจะไปนะจ๊ะลูกคอยคุณสรุตดีกว่าคุณสรุตนะลูกเขาเดินทางต่างประเทศมาจนรอบแล้วเขาเดินทางมาจนปลุแล้วลูกนะแล้วแม่ก็จะได้สบายใจด้วยอย่างน้อยก็ได้หมดห่วง
นี่นี่ อืมผมว่าวิชัยดีกว่านะ
แต่ฉันว่าสรุตดีกว่า
วิชัยดีกว่า
สรุตเขาเดินทางมารอบโลกแล้วนะ
วิชัยเขาก็เดินทางยิ่งกว่านี่
แต่ฉันว่าสรุต
ไม่ค่ะ
ต้องสรุต
บุญอยากไปคนเดียว
ตายแล้วลูก ตกใจหมดเลยอะ ลูกนี่ดื้อจริงๆเลยนะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ตั้งแต่เล็กจนโต บุญไม่เคยขอไม่เคยขัดใจคุณพ่อคุณแม่เลย บุญตามใจคุณพ่อคุณแม่มาตลอด ตอนนี้บุญรู้สึกว่าบุญเหนื่อยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งเบื่ออะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่ารอบๆข้างมันวุ่นวายกันไปหมด บุญอยากไปไหนไกลๆ อยากไปพักผ่อน อยากไปที่ที่ทำให้จิตใจของบุญสงบได้ คุณพ่อคุณแม่ให้บุญไปนะคะ บุญไหว้ละค่ะให้บุญไปเถอะนะคะ
เออ แล้วติดต่อตาทีหรือยังล่ะลูก
ยังเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบุญไปโทรหาในทีเลยนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เป็นยังไงไม่อยากให้ลูกไปเหรอ
ฉันก็อดห่วงไม่ไหวอ่ะ รู้ว่าเขาต้องไปคนเดียว กลัวที่สุดเลยกลัวผู้ชายมันมาหลอกลวงและจะทำให้ลูกฉันนี่ช้ำใจอะสิ อดคิดไปไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย นายพาทีเขาคงจะดูแลพี่สาวเขาได้หรอกนะ ฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้สายป่านมันกำลังตึงนะ ถ้าหากเราจะดึงจะลังเอาไว้นะคิดว่ามันคงจะมีแต่ขาดลอยไป เพราะนั้นผ่อนผ่อนไว้บ้างเถอะนะ
ก็นั่นน่ะสิฉันนี่กลัวมากเลย กลัวลูกใจแตก แล้วมันก็จะไม่ว่านอนสอนง่ายเหมือนอย่างนี้อะสิ กลัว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 มากเลยเนี่ย
นี่คุณ เราน่ะเลี้ยงลูกมาตั้งยี่สิบปี แล้วก็อบรมมากับมือแบบนี้ฮะลูกจะมาใจแตกไอ้แค่ไปเมืองนอกเมืองนาแค่เนี้ย มันก็จะเกินไปนะ
คิดไม่ไหว เป็นห่วงมากเลยเนี่ย ไม่น่าเลย จะไปทำไมวะคนเดียว
นี่คุณ หัดเชื่อใจลูกไว้บ้างเถอะนะ ฮะ คุณลองมานั่งคิดดูเถอะว่าตอนเนี้ย ลูกเราน่ะโตเป็นสาวแล้ว เขาไม่ใช่เด็กหญิงคาราบูนเหมือนอย่างแต่ก่อน คุณเชื่อบ้างเถอะ